อยากได้โลโก้ใหม่
ทีนี้กูก็มานั่งดูว่าไอ้เหี้ยเรากูจะเป็นครูอะไรได้วะ
เป็นควยได้
เออไม่น่าใช่ อย่างเงี้ย
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวคนดูคลิปนี้ก็รู้สึกว่าพี่เท่แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวผม
กูก็มานั่ง เออทำไมเราไม่มาทำอะไรที่มันแบบ เท่ๆบ้างวะ
โหดูแฟร์เข้าดิ อยากได้โลโก้ใหม่ โลโก้เป็นมาสคอตแบบภาพวาดนี่แหละ แต่ เราวาดรูปไม่เก่งเว้ย ไม่สามารถหยิบ character ตัวเองอะออกมาใส่ในตัวการ์ตูนที่เราวาดได้ เดี๋ยววันนี้เราก็เลยเรียกรุ่นพี่มาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่วาดรูปเก่งมาก เป็นรุ่นพี่แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นอาจารย์ไปแล้ว เดี๋ยวพอพี่แกเลิกงานเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาที่ห้อง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำได้แค่รอ เดี๋ยวเจอกันตอนพี่เขามาเลยแล้วกัน เนาะ แวะมาบอกเฉยๆ ตอนแรกว่าจะถ่ายเหมือนไม่เซ็ตนะ สุดท้ายก็เซ็ตถ่าย
นั่นน่ะดิ
<laughs> มา นี่คือ
อันนี้คือ record แล้วเหรออ๋อเออ
ใช่คนนี้คือพี่อิด
สวัสดีครับ
ตอนนี้เป็น
เป็นเจ้าหน้าที่
ไม่ได้เรียกอาจารย์
คือเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องสอนด้วยแล้วกัน
นี่ก็คือคนที่จะให้มาช่วยวาดมาสคอตใหม่ของช่องเรา จริงๆที่จัดไฟนี่คือจะถ่ายแค่นี้แหละ
เฮ้ยเราไม่คุยไม่บีบไม่อะไรก่อนเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวผมมาตั้งแคบ
เอาเหรอ
โหพี่โคตรเท่อะ
มันไม่แคบไปเหรอวะ
ไม่ อก ผมจะเปิดไอ้นี่ให้พี่ดู คือตัวเก่าผมอะ
ที่มึงเป็นรูปคนเป็นรูปมึง
คือจริงๆ ผมไม่สามารถถอดตัวเองออกมาได้อะ
แต่ว่าอยากได้ประมาณนี้เหรอจริงๆอ่ะถ้าพูดว่ามันเป็นโลโก้กูว่าไม่จำเป็นต้องเห็นเต็มตัวก็ได้เว้ยกูว่าชุดนี้ก็ดูเป็นมึงที่สุดแล้วอ่ะ
ประมาณนี้ แดงดำใช่ไหมล่ะ
ถึงมึงจะไม่ค่อยใส่หรอกแต่ว่าแบบมันก็ดูเป็นมึงตัว
ไม่ได้ใส่แต่มันเป็นแดงดำ
slate จำเป็นไหม
จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะ อยากได้เป็นมาสคอตดูน่ารักดี ดูเป็นมิตรกว่า อยากให้มันมีอะไรที่เป็นแมวแมวบ้าง เพราะเราชอบแมวมาก มีแมวตัวเล็กๆสักตัวก็ดี
<laughs> ส่วนตัว
<laughs> เคย ตอนนี้มาถ่ายวะ อ๋อ ก็คือเอาแมวเป็นกิ๊บติดผมเหรอ
อะไรอย่างนั้นกูว่าก็น่ารักดี แต่มันดูเหมือนคิตตี้มากๆเลยวะ <laughs> อยากได้ใส่แว่นไม่ใส่แว่น
ไม่ใส่ดีกว่า เพราะผมออกไปข้างนอกไม่ได้ใส่แว่น ใส่แค่ตอนทำงานครับ มันมีเทคนิคอะไรไหมที่เราจะวาดรูปตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยให้มันดูเป็น character
ตัวการ์ตูนล้อเลียนอะเหรอ
ออกมา
คือเอาจริงว่ากูเนี่ยนะเป็นคนที่แบบวาดรูปแบบตามสัญชาตญาณตัวเองล้วนๆคือกูแบบสมมติว่ากูมองหน้าคนนี้แล้วกูรู้สึกว่ากูจะวาดมันออกมาเป็นตัวการ์ตูนได้กูถึงจะวาดแต่ว่าพอหลังๆมาเริ่มมีงานวาดเริ่มอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำให้ได้
พี่ไม่ใช่สายทฤษฎีอะเนาะ วาดตาม passion ตัวเอง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก่อนจะเข้าภาพยนตร์พี่บอกว่าพี่จะเรียนอะไรนะ
ครุศิลป์เหรอ
ครุศิลป์คืออะไร
ครุศิลป์ก็คือครุศาสตร์ซึ่งกูอ่ะก็อย่างที่บอกว่ากูอยากเป็นครูใช่ปะล่ะทีนี้กูก็มานั่งดูว่าไอ้เหี้ยเรากูจะเป็นครูอะไรได้วะ
เป็นควยได้
ไม่น่าใช่ <laughs> แล้วกูก็แบบวาดรูปมาตั้งแต่แบบอนุบาลอะไรเงี้ยแล้วก็ครูชมแล้วก็เลยแบบแม่งมีกำลังใจแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะทำสิ่งนี้ได้ดีมั้งก็เลยแบบวาดมาเรื่อยๆเว้ยซึ่งกูอ่ะแทบจะไม่เคยเรียนพิเศษวาดรูปเลยจนจะแบบม.5 คนที่แบบรู้ตัวว่าจะเข้าพวกคณะพวกเนี้ยไม่จะเรียนตั้งแต่ม.4 หรือแบบม.5 เทอมแบบ
เรียนวาดรูปเพิ่มเติม
ตั้งแต่ม.5 ต้นๆอะไรเงี้ยอย่างกูไปเรียนตอนแบบจะปิดเทอมม.5
ใช่ใช่ใช่
แล้วอะ
เคยลงเรียนด้วยเหรอ
ไปเรียนแบบก็เป็นคอร์สแบบไปเริ่มตั้งแต่แบบลายเส้น1ลายเส้น2อะไรเงี้ยหลังจากนั้นกูก็ค้นพบว่า กูคงจะไม่มีความสุขแน่ๆเลยถ้าเกิดว่าไปเรียนวาดรูป4 ปีกูชอบที่แบบ อยากวาดอะไรก็วาดมากกว่ามั้งคือกูรู้ตัวเองกูมีความสุขกับการทำหนังมากกว่าเพราะว่าตอนม.ปลายมันมีแบบให้ทำหนังสั้นในห้องอะไรเงี้ย
ทำ อ่าอ่า
แล้วกูรู้สึกแบบมีความสุขมากๆมันก็แบบกูจะเรียนภาพยนตร์นะแล้วกูก็ไปบอกแม่แต่แม่ก็บอกว่าแบบ
ให้ไปสอบดูก่อน
กูจะมุ่งมาม.เอกชนเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ที่บ้านก็แบบนิดนึงซึ่งก็ไม่ผ่านแต่ว่ากูก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่ากูก็แบบใจมันไม่มีไปสอบตั้งแต่แรกแล้วอะอย่างเขาแบบให้ออกแบบโปสเตอร์กูจำได้ให้ออกแบบโปสเตอร์เกี่ยวกับบุหรี่ไม่ทำเป็นโปสเตอร์กูเขียนเป็นการ์ตูนหน้านึง
เป็นไง <laughs> What the fuck เดี๋ยวสุดท้ายก็มาเรียนภาพยนตร์
ก็อย่างที่บอกว่าแบบกูเป็นคนมีสิ่งที่อยากจะเล่าอยากจะพูดเยอะอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนเราก็เขียนการ์ตูนใช่ไหมทั้งการ์ตูนทั้งนิยายก็ไม่เคยเขียนจบสักครั้งอะจนมาเจอหนังเนี่ยแหละ <laughs> คือมันแบบมันไม่ต้องทำคนเดียวไง
เออมันปั้นได้มันถ่ายทอดได้
มันปั้นแล้วมันแบบแล้วมันเล่าสิ่งที่เราอยากเล่าได้ดีเหมือนกัน happy กับการทำหนัง
หน้ามันดูเป็นมิตรมากเลยว่ะหน้าผมเป็นมิตรขนาดนี้เลยเหรอพี่
หน้ามึงไม่ได้เป็นมิตรก็ควรจะเป็นมิตรกับคนดูเปล่าวะ
<laughs> คิ้วบากเหรอคิ้วบากเหมือนตัวจริงอะ
คิดว่า นี่มึงอัดอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล ระหว่างที่เล็บไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจอิสระแชนแนลด้วยนะครับทำคอนเทนต์อยู่นะครับแบบว่าทำเพราะ passion ล้วนๆครับอยากลงก็ลงอยากทำก็ทำไปกดไลค์เป็นกำลังใจไว้ก็ดีครับแค่นี้แหละฝากช่องตอนมันไม่อยู่ เฮ้ยกูเพิ่งคิดเรื่องหนึ่งมาเว้ยเวลากูทำแบบสิ่งที่เรากำลังทำแม่งเป็นแบบคนแม่งจะไม่ค่อยเห็นความเท่ของมันคนแม่งจะแบบเห็นคลิปแล้วค่อยรู้สึกว่าเท่
อ๋อ
แต่แบบตอนเรานั่งหน้าคอมมันก็ไม่ได้ดูเท่นึกออกปะ
อ่าคนไม่เห็น
ตอนนั้นกูดู Queen Gambit ฉากแม่แม่งเล่นเปียโนแล้วกูก็แบบถ้ากูแบบเล่นเปียโนได้แม่งน่าจะแบบเท่จัดเลยว่ะอะไรแล้วกูมานั่งคิดแต่สิ่งที่กูทำอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบจะเท่ได้เลยอย่างวาดรูปเงี้ย
ว่าลูกก็เทได้เว้ยพี่
มันก็แบบ ไม่รู้อ่ะ
สำหรับพี่มันเป็นเรื่องทั่วไปไงเนี่ยเดี๋ยวคนดูคลิปนี้ก็รู้สึกว่าพี่เท่แล้ว
อย่างเงี้ย เฮ้ย
เดี๋ยวผมเก็บ insert ปัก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 
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออได้แล้ว
กลัวมึงเก็บไม่ทันเพราะกูว่าจะเสร็จแล้วเอ้ยล้อเล่นล้อเล่น <laughs> กูก็มานั่ง
เฮ้ย แล้วไงต่อ
ทำไมเราไม่มาทำอะไรที่มันแบบเท่ๆบ้างวะ
อย่างเช่น
แต่กูก็นึกไม่ออกเว้ยกูก็นึกออกแค่แบบเล่นดนตรีมันเท่นะเดี๋ยวนั้นเลยแต่คือกูก็รู้ว่าแบบเขาซ้อมกันหนักนะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบนั้นแม่งเท่ว่ะ
<laughs> ใช่ แล้ว
ก็นั่นแหละแค่นั้นเอง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแบบรวดเร็วเรียบร้อย
อันนี้ก็คือเรากำลังจะปิดคลิปกัน
ใช่
สุดยอด
เร็วปะ
ถ้าเกิดว่ากูเสพงานเยอะๆกูจะติดลายเส้นมาอันนี้ก็คือฝึกตามแต่ว่าก็คงไม่ได้เอาไปใช้กับงานลูกค้าหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเอาลายเส้นกูจริงๆก็จะประมาณนี้เว้ย
อันเนี้ยผมชอบมากเลย
ก็น่าจะประมาณนี้
คิดว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ที่แบบได้ทำร่วมกัน
เราน่าจะได้มาโผล่ในช่องนี้เยอะ
ใช่เออเพราะว่าพี่อิดก็ทำช่องทำคอนเทนต์
ทำช่อง อ๋อตอน มึงเข้าห้องน้ำมึงอัดทิ้งไว้ปะ
อ่ะทิ้งไว้
อ๋อโอเคงั้นกูฝากช่องตัวเองมาแล้วเรียบร้อย
เอาฝากอีกรอบมาไป <laughs> What the fuck
<laughs> ฝากกดติดตามนะครับช่องอิสระ Channel
เพจ
นะทั้งเพจแล้วก็ YouTube แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงน่าจะอัพในเพจแหละ
ทั้ง YouTube เออก็ไม่มีอะไรละปิดคลิปครับบ๊ายบาย
เอ็นสเลตป่ะ เอ็นสเลต